Track ที่สาม ถ้วยรางวัลของนักรักษาวินัย วินัยคือการตระหนักรู้แบบเส้นขนานของความจำเป็นในสิ่งที่ต้องทำ และการมีสติลงมือทำ หากการตระหนักรู้และการลงมือทำเกิดขึ้นพร้อมกันณเวลานั้น เราก็จะเริ่มหมุนกงล้อสู่ความสำเร็จ แต่หากมีช่วงเวลาคั่นระหว่างการตระหนักรู้ของความจำเป็นในสิ่งที่ต้องทำกับการลงมือทำ ช่วงเวลานั้นคือสิ่งที่เราเรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง เราจะกลายเป็นลูกยายอ้างหลานยายผัด ซึ่งมีนิสัยชอบที่จะทำพรุ่งนี้มากกว่าทำวันนี้ ชอบครื้นเครงกับเดี๋ยวค่อยทำมากกว่าสรรสร้างกับทำทันที เราจะกลายเป็นลูกยายอ้างหลานยายผัด ซึ่งมีนิสัยชอบที่จะทำพรุ่งนี้มากกว่าทำวันนี้ ชอบครื้นเครงกับเดี๋ยวค่อยทำมากกว่าสังสรรค์กับทำทันที จงฝึกฝนบทสนทนาของผู้ชนะในหัว เมื่อเสียงภายในสมองที่คอยเตือนว่าทำให้เสร็จ เสียงของวินัยในใจต้องตอบรับทันทีว่าได้ครับ ทำทันที และจะทำให้เต็มที่ที่สุด ฝึกฝนบทสนทนานี้จนกระทั่งนิสัยกลายเป็นสัญชาตญาณ ตรงกันข้ามกับบทสนทนาของผู้แพ้ เสียงในหัวของหลานเยผัด ลูกเยอ้างจะเอ่ยว่า เดี๋ยวค่อยทำ ทำพรุ่งนี้ก็ได้ แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้ให้เสร็จๆไป ไม่จำเป็นต้องทำให้ดีกว่าเท่าที่ต้องทำ ทุกวันเราต้องเผชิญหน้ากับโจทย์การตัดสินใจระหว่างทำเดี๋ยวนี้หรือเดี๋ยวค่อยทำ ระหว่างมหาเทพวินัย หรือจอมมารผัดวันประกันพรุ่ง ระหว่างอยู่กับผลพวงของความภาคภูมิใจและอิ่มใจจากต้นวินัย หรือเถาวัลย์ความเฉื่อยชาจากไม้เลื้อยผัดวันประกันพรุ่ง รางวัลของชีวิตที่เติบโตด้วยวินัยคือความยิ่งใหญ่ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเราจะไม่ได้รับถ้วยรางวัลนี้ในทันทีทันใด แต่กระบวนการนี้จะส่งผลยิ่งใหญ่ดีงามในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน เมื่อผ่านกาลเวลา แต่ในทางตรงกันข้าม รางวัลเทียมๆของชีวิตที่เติบโตโดยปราศจากวินัยนั้น จะให้ผลทันที ซึ่งเป็นกับดักตัวร้ายที่เติบโตอย่างรวดเร็ว หากเราประมาทมัน เราต้องเชื่อมั่นในความมีมานะและความศรัทธาในกระบวนการ รางวัลเล็กๆในการตามใจตัวเองเหล่านี้ เทียบไม่ได้เลยกับถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่จากชีวิตที่อยู่บนวินัยและการฝึกใจเสมอมา รางวัลเทียมๆที่ได้รับทันทีจากชีวิตไร้วินัย นั่นก็คือ ความสนุกสนานจากการไปทะเล เที่ยวเล่นชายหาดกับพรรคพวก แต่ถ้วยรางวัลยิ่งใหญ่ที่รออยู่ในอนาคตของชีวิตที่อยู่บนวินัยและการอดใจคือ การได้เป็นเจ้าของชายหาด เป็นเรื่องแปลกที่ผู้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะสนุกวันนี้มากกว่ามั่งคั่งในวันหน้า คำถามต่อไปนั่นก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะกำจัดเรื่องที่ทำให้เราเสียสมาธิเหล่านี้ได้ และสามารถรักษาจิตให้อยู่กับสิ่งที่เราต้องทำ ต้องมีทัศนคติอย่างไรที่จะสามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องทำและทำได้เดี๋ยวนี้ เราต้องทำอย่างไรที่จะอยู่บนวินัยมากกว่าผัดไปพรุ่งนี้ เราต้องยึดมั่นสิ่งใดเพื่อที่จะได้ใช้เวลาสังสรรค์กับทำเดี๋ยวนี้มากกว่าคลอเคลียครื้นเครงอยู่กับเดี๋ยวค่อยทำ คำตอบมีอยู่อย่างเดียวคือ เราต้องฝึกฝน ค่อยๆสร้างวินัยเล็กๆแต่สม่ำเสมอทุกๆวัน หากเราไม่ยอมรับความจริงข้อนี้และไม่ตัดสินใจฝึกฝนด้วยความเต็มใจ เราก็จะถูกสิ่งเร้าต่างๆทำให้ท้อแท้และเสียสมาธิเสมอ ถูกความสุขเล็กๆน้อยๆที่ไร้คุณภาพทำให้เสียโฟกัสอยู่บ่อยๆ เราจะพ่ายแพ้ต่อความคิดลบ และเกิดความไม่มั่นใจในตนเอง สงสัยในความสามารถของตนเอง จนกระทั่งในที่สุด เราก็จะล้มเลิกกับสิ่งที่เราเริ่มต้นมาด้วยความตั้งใจ นี่เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่ง จงตัดสินใจฝึกฝนใจตนให้อยู่บนวินัยอย่างสม่ำเสมอในวันนี้เวลานี้ อย่าประมาทกับความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าไม่เป็นไรในแต่ละวัน แต่ให้ใส่ใจกับการชนะใจตนเอง สร้างวินัยให้เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยทุกๆวัน และไม่ว่าจะกี่ถ้วยรางวัล มันจะเป็นของเรา ไม่ว่าจะสำเร็จระดับใด ขอให้มีวินัยติดตัว ก็จบลงแล้วนะคะกับแท็กที่สาม ถ้วยรางวัลของนักรักษาวินัย แกมั่นใจว่าถ้าทุกคนฟังในแท็กนี้แล้วไปลงมือทำนะคะ ฝึกฝนให้ตัวเองมีวินัย รับรองว่าชีวิตเราค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่ๆเลยค่ะ สำหรับแท็กที่สี่ การสะสมวินัยเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จะเป็นยังไง มาติดตามกันในแท็กหน้านะคะ สำหรับแท็กนี้ก็ขอบคุณกับทุกๆคนมากๆ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์แก้มก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันออกไป และก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ